ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ OPPO Find N สอง Flip ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ หลังจากที่เล่นจนแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลย แล้วเราจะชาร์จไฟไปให้มันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้า OPPO Find N สอง Flip เครื่องนี้ครับ ตัวหัวชาร์จนะครับเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ผมหยิบออกมาจากกล่องนะครับเพื่อนๆ ตัวสายก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์ SuperVOOC เลยนะครับ ในส่วนตัวขนาดความจุของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เพราะว่าเขาเป็นมือถือจอพับได้เนาะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเยอะไปถึงขั้น ห้าพัน นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมได้ลอง test ลองสัมผัสมาแล้วนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอึดในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับการใช้งานทั่วไปเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งโอเคครับ ผม set up สายเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะม้วนๆแบบนี้หน่อยเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมไม่กล้าแกะออกของเขานะครับ เพราะว่ามันเป็นกระดาษแบบแพ็คมาอย่างดีเลย ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ขออนุญาตกดจ่ายไฟแล้วก็กดเริ่มจับเวลานะครับผม ตัวแบตเตอรี่นะครับ ผมเล่นจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ความจุของเขาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าถามว่ามันอึดไหมจากประสบการณ์ที่ได้ใช้งานมานะ ถ้าเป็นการเล่นเกมเนี่ย ก็ถือว่า พอพอดีเนาะ ไม่ไม่ได้อึดมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัว ซี พี ยู ของเขาก็เป็นตัวแรง หน้าจอก็เป็นจอ AMOLED แล้วก็ refresh rate เนี่ยก็สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ test เกม หนึ่ง ชั่วโมงก็ใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าในระดับหนึ่งอยู่เนาะ แต่ถามถึงการใช้งานทั่วไปทั้งวันล่ะเป็นยังไงบ้าง ถ้าคนที่ใช้งานหนักๆนะครับ ต้องเปิดเปิดปิดปิดบ่อยๆเนี่ย ก็คือผมว่าแนะนำให้พกสายชาร์จไปเนาะ จะได้แบบเออมั่นใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัวชาร์จของเขาก็เป็นตัว สี่สิบสี่ วัตต์ SuperVOOC ครับ ก็จ่ายไฟได้เร็วดีอยู่แล้วนะครับผม เป็นมือถือจอพับได้นะครับของทาง Oppo นะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้ลองเล่นลอง test มือถือจอทับพับได้นะครับเพื่อนๆ ก็เฮ้ยมันทำลายแบบความคิดผมไปเลยนะครับ เพราะว่าเราคิดว่าเอ๊ะมือถือจอพับได้เนี่ยแน่นอนแหละมันในส่วนตัวผมผมคิดว่ามันเอ้ยมันจะเหมาะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้ลองสัมผัสลองใช้งานแล้วผมว่ามันมันโอเคนะมันดูเก๋ดีนะครับเพื่อนๆ แล้วสิ่งที่ผมกังวลนะไอ้ตรงรอยตรงฝาพับตรงนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานจริงๆแล้วเอ้ยมันมันไม่ได้ติดขัดเลยนะครับเพื่อนๆมันก็รูดสัมผัสได้ปกติ แล้วทาง Oppo เนี่ยเขาทำออกมาแล้วเวลาเราพับเนี่ยครับตัวจอของเขาเนี่ยมันแบบแนบสนิทเลยเนาะแล้วผมดูแล้วนะครับกลไกการทำงานของเขาเนี่ยผมรู้สึกมั่นใจนะครับ เพราะว่ามันมันแข็งแรงมันทนทานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็ ตัวแบตเตอรี่ก็เมื่อกี้เข้ามาได้แบบ เดี๋ยวนะ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะนี่ SuperVOOC สี่สิบสี่ วัตต์ครับเพื่อนๆแน่นอนการเติมไฟเข้าไปเนี่ยก็อาจจะแป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับก็เต็มเรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าชาร์จไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้า OPPO Find N สอง Flip เครื่องนี้ครับครับหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีผ่านไปแบตเตอรี่ของเราก็ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตกดหยุดครับผม ก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดไอเจ็ดสิบ นาทีเนาะเจ็ดสิบสอง นาทีนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า OPPO Find N สอง Flip นะครับผมสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่จากศูนย์มาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้ชาร์จมาเป็นชาร์จ สี่สิบสี่ วัตต์นะครับ SuperVOOC แล้วก็ตัวขนาดความจุของเขาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้นะครับผมชาร์จ สิบห้า นาทีแรกเนี่ยได้ไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ นาทีได้ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบ นาทีเนี่ยได้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไอจากเปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ มาจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อย เนี่ยใช้เวลาชาร์จประมาณ สิบสี่ นาทีเองนะครับสรุปแล้วนะครับผมเจ้า OPPO Find N สอง Flip นะครับแบตเตอรี่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับเวลา เจ็ดสิบสอง นาทีนะครับผมหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบสอง นาทีแค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าเร็วมากๆเลยเนาะสำหรับการใช้งานนะครับผมก็แน่นอนตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของเขาถามว่ามันอึดมากไหมการใช้งานทั่วไปเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันแน่นอนครับแต่การเล่นเกมหนักๆเลยเนี่ยตัวแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะลดลงมาพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าเราก็ได้หัวชาร์จที่แบบชาร์จแรงมานะครับก็โอเคสมน้ำสมเนื้อกันครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ